สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอารมณ์ RiderTH นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกัน หลังจากที่ ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นอาทิตย์นะครับ จะทำคลิปฝนก็ตกทุกวันเลย เวลาเลิกงาน วันนี้อากาศดีหน่อยครับผม เลยจัดซะหน่อย ชึบ <coughs> หลังจากที่หายไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเลย อ๋อ ยังดีนะครับผมว่ารถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ วันนี้ถือว่า ท้องฟ้าเป็นใจมากเลยนะครับอากาศดีเลยนะ ฝนไม่ตกหลังจากที่ฝนตกมาหลายวันแล้ว ผมว่าไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีเวลาทำคลิปเลย ฝนมันตก ไม่ได้ออกไปไหนเลย เรื่องงานกลับบ้านฝนก็ตก ผมก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ตอนนี้เราก็ใกล้เข้าสู่ 1,000 ซับแล้วนะครับ ก็ผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ ตูดโด่งบาดใจมาก Z900 ไหมใช่ไหม ใช่แหละ สวยดีนะ สีชมพูเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมขับรถจากสีลมมาบ้าน เพชรเกษมนี่ ผมใช้เวลา10เกือบ10ประมาณ10นาทีนะครับ เพราะว่าผมออกมาจากสีลม ประมาณ5 โมง เร็วมากเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือรถไม่ติดด้วยนะครับ ขับแบบว่าสบายๆเลย เร็วมาก วันนี้ใช้เวลาประมาณ ตีไป15 นาทีนะครับถึงบ้าน โอ้ โอ้ย เราก็จะเลี้ยวเข้าซอยบ้านเราแล้วนะครับ ชึบชึบ เพราะผมว่าตอนนี้เราอยู่ในซอยบ้านผมแล้วนะครับ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นะครับผม